สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ติดตาม
สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube คุณนาย วสันต์ ศรีบุรินทร์นะครับ คนใดที่ติดตามขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ทางคุณวสันต์ ศรีบุรินทร์พาเด็กๆมาตัดบั้งข้าวหลามนะครับ ที่ภูผาสาดนะครับอำเภอสานตม ตำบลสานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
เอาแบกไปก่อน
นะครับ
ละอันลากไปเนี่ย
ทางนี้ก็เป็นเด็กนะครับ ทางคนใดที่จะกินข้าวหลามนะครับ ก็ต้องสั่งจองไว้ล่วงหน้า 3 วันนะครับ เพราะว่าต้องหาไม้ไผ่ หาไม้ไผ่หลาม หาวัตถุดิบ แล้วก็หามะพร้าว หากะทิ
แบกหัวมันเนี่ย
หาข้าวไว้เป็นวัตถุดิบที่จะได้เผาในการทำการเผานะครับ ครับ ทางนี้ก็เป็นทางคุณวสันต์ ศรีบุรินทร์และพี่เบิร์ตกำลังจะตัดบั้งข้าวหลามนะครับ ที่ผมไปพูดไปเมื่อกี้นะครับใครที่จะกินก็สั่งจองไว้3 วันล่วงหน้านะครับ เพราะว่าต้องหาวัตถุดิบที่ผมพูดไว้ในคลิปนี้นะครับ ขณะนี้ก็กำลังสอกับบั้งข้าวหลามนะครับ เป็นไม้ไผ่ไผ่หลามนะครับ ที่ภูนะครับ ภูผาสาดนะครับตำบลสานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ค่อนข้างจื้นนะครับแฉะนะครับ แล้วก็อันตรายนะครับ ก็ระมัดระวังที่จะมาเอานะครับ นะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะจัดได้ครับจะได้กี่บั้งนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ เป็นไม้ไผ่หายากนะครับ วัตถุดิบก็หายากนะครับ ครับผมต้องข้าวหลามตรงๆนะครับบั้งหลามตรงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไม้ไผ่บ้านก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นไม้ไผ่หลามเท่านั้นนะครับแถวนี้ก็เป็นของคุณวสันต์นะครับ ถ้าคนใดคนใดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับ ผมก็ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ขณะนี้ทางทีมงาน นายวสันต์ศรีบุรินทร์ก็ได้ตัดบั้งข้าวหลามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ พวกผมเสียมลาพาจากพี่น้องไปแล้ว กับทีมงานของคุณวสันต์คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พวกผมไปแล้ว สวัสดีครับ